ชีวิตนี้มีความฝันและความหวังอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ว่าอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อประเทศไทย เพื่อความเป็นไทย จึงเกิดเติมเต็มรักในความเป็นไทย เดินทางไปสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทย มีความสุขสนุกสนานเต็มที่ชื่นบานเฮฮาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพื้นแผ่นดินไทยและต้องมีความเท่เหนือไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งข่าววาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง สิบสาม แห่งนี้ และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะ แขกรับเชิญคุณภาพของดิฉันในคืนนี้เป็นคนคุ้นเคย แล้วก็เป็นคนที่มีหัวใจแห่งความเป็นไทยเต็มตัวเลยนะคะ แล้ววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์ความเป็นไทยแบบเท่ๆ เธอเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของการใช้ภาษาไทยเป็นอาชีพเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนงานบรรณาธิการการเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ แล้วก็การเป็นวิทยากรถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ สู่สังคมด้วย และเป็นผู้ก่อตั้งสถาบันปัญญ์สุขนะคะ ซึ่งแบ่งปันวิธีคิดทักษะต่างๆ ทั้งธรรมะศิลปะการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นเจ้าของงานวิจัย หลักการพัฒนาความฉลาดทางสังคมด้วยนะคะ ความสามารถทั้งหลากหลายแบบนี้กับแรงบันดาลใจที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร ให้คนไทยรักความเป็นไทยแบบเท่ๆนี้ต้องฟังจากเจ้าตัวเลยนะคะ ขอต้อนรับพี่เพชร ดรเพชรยุพาบูรณ์สิริจรุงรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เพชร
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เห็นคลิปเปิดรายการไปสนามหลวงเป็นเรื่องแบบเท่มากๆเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ ตั้งใจมาก
ตั้งใจมากที่จะขับเคลื่อนโครงการดีๆอันนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ โครงการก็ดีงามเราเชื่อมั่นเราเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น
โครงการดี สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
พี่เพชรทำทุกอย่างด้วยความดีงามอยู่แล้ว มาโดยตลอดจากวิชาชีพในแวดวงนักเขียนมาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พี่เพชรก่อตั้งสถาบันปัญสุขเนี่ยจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะ
อือฮึ ปีนี้ขึ้นปีที่สามค่ะเริ่มเริ่มเมื่อวันที่
ปีที่สาม
ยี่สิบเก้า กันยาค่ะ
ค่ะพี่เพชรเคยเล่าเรื่องนี้ในรายการของเราครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้คงต้องย้อนไปนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่เคยติดตามและยังไม่รู้จักสถาบันปัญสุขความเป็นมาเป็นยังไงคะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ สถาบันปัญสุขเนี่ยเราก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่เราต้องการที่จะถวายตัวรับใช้พระธรรมและสังคมนะคะ
ค่ะ
และทีนี้มันก็เกิดขึ้นมาเราก็เลยตั้งสถานที่แห่งหนึ่งร้อยตารางวาเป็นแหล่งเรียนรู้ เราเปิดสอนโครงการศิลปะแห่งการพูด ศิลปะแห่งการเขียนและศิลปะแห่งความสุข แต่คนที่จะเข้าไปเรียนเนี่ยจะต้องเรียนศิลปะแห่งความสุขก่อน
อืม
ก็คือเปิดหัวใจตัวเองก่อน
อ๋อ
เพื่อให้ตัวเองยอมเพื่อเพื่อให้ตัวเองรู้รู้รู้จักตัวตนของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เปิดให้เรียนฟรีนะคะ
ค่ะ
อาหารเราก็มีฟรี
ค่ะ
ทุกอย่างเราฟรีหมด เพื่อให้เข้าไปในสถานที่แห่งนั้น เพื่อไปกล่อมเกลาจิตใจของทุกๆคนให้รู้จักที่สุดแล้วก็คือจะมีความรักในความเป็นไทย
ดังนั้นไม่ใช่เป็นสถาบันที่เปิดขึ้นมาเพื่อที่จะมีหลักสูตรอะไรต่างๆในเชิงธุรกิจการค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเป็นสถาบันแห่งหนึ่งซึ่งเปิดหัวใจก็คือพัฒนาทางด้านในของผู้คนก่อน
อือฮึ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ก่อนที่จะเติมเรื่องข้างนอก
ใช่ใช่
อืม
ให้ให้ ให้คุณรู้ก่อนว่าคุณอยากได้อะไร คุณปรารถนาสิ่งใด แต่ว่าถ้าคุณสนใจในสองคอร์สนี้ก็คือศิลปะแห่งการพูดและศิลปะแห่งการเขียน เราก็จะมีโค้ชเข้าไป train ให้นะคะ เราก็จะมีคนต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือกัน
ค่ะ
เราจะก่อตั้งโดยการก่อตั้งเราก่อตั้งโดยเพื่อนสี่คนด้วยกันนะคะค่ะ
ค่ะ สถาบันปัญสุขนี่ใครเป็นคนตั้งชื่อพี่เพชรปันนี่คือเหมือนปัญญานะคะแล้วก็ตัวเอ่อยอผู้หญิงตัวข้างหลังก็มีการัน
ใช่ค่ะ ค่ะ เอ่อ พี่เป็นคนตั้ง
อืม
ก็คือตั้งชื่อว่าปันสุข แล้วก็สโลแกนก็คือปันสุข ปันทรัพย์ด้วยปัญญา ก็คือ
ค่ะ
ถ้าคุณมีความสุข แล้วคุณถึงค่อยมีทรัพย์ แล้วเมื่อมีคุณมีทรัพย์ แล้วคุณก็บริหารจัดการทรัพย์นั้นด้วยปัญญาของคุณ แล้วคุณจะมีความสุขไปตลอดชีวิต
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
แนวทางแบบนี้พี่เพชรค้นพบได้ยังไง
อืม ค้นพบจากตอนที่ทำดุษฎีนิพนธ์นะคะ ตอนนั้นเราทำ เอ่อ อะไรนะ งานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องหลักการพัฒนาความฉลาดทางสังคม
ค่ะ
Social Intelligence
ค่ะ
เมื่อเรา เมื่อเรา เอ่อ ทำงานวิจัยชิ้นนั้นแล้วอะ เราก็รู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยมันต้องพัฒนาเรื่อยๆ และมนุษย์ทุกคนมีความฉลาด
ค่ะ
เพียงแต่ว่าโอกาสที่คนทุกคนจะให้เรามานั้นมันมีมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นพี่เนี่ยยกตัวอย่างมีความฉลาด คุณหนิงมีความฉลาด แต่ว่าพี่ได้โอกาสที่คุณหนิงให้พี่มาออกรายการ อะไรเงี้ย คือโอกาสเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่มนุษย์ทุกคนจะได้แสดงออก เพราะฉะนั้น
อืม
สถาบันปัญสุขเราก็เลยต้องจัดทำเรื่องราวตรงนี้ เราก็จะมีโครงการอีกสองโครงการ ชื่อโครงการเพื่อน้องต้องเรียนรู้
อืม ค่ะ
เพื่อน้องต้องเรียนรู้เราก็คัดเด็กนะคะ เด็กที่ไม่จำเป็นที่จะต้องยากจน แต่คุณต้องการจะทำอะไรก็ได้ในงานศิลปะ
ค่ะ
อย่างเช่นตอนเด็กๆ เราไปนึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กๆ
ค่ะค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยเราอยาก เราอยากจะเรียนตีกลองสะบัดชัยแล้วแม่ไม่ให้เราเรียน <laughs> ด้วยมันไร้สาระสำหรับผู้ใหญ่
อ่า ค่ะ อืม
อ่าแล้วเราก็แหละอยากจะเรียน ภาษาฝรั่งเศสเรียนภาษาอ่าอะไรนะคะญี่ปุ่น
ค่ะ
แม่ก็บอกว่ามีตังให้เรียนภาษาฝรั่งเศสอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เออแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเด็กสมัยนี้ก็อาจจะอยากขอตังพ่อแม่มาเรียน
อื
ก็มาคุยกับเราเราก็ให้ทุนเรียนซึ่งเราก็มีกันเยอะที่เข้ามาขอทุนกับเรานะคะ
ม อ๋อ แปลว่าคืออยากจะเรียนแขนงวิชาใดๆก็ได้ที่พี่เพชรกับทางกรรมการเนี่ย
อืม อือฮึ
พิจารณาเห็นว่ามีประโยชน์กับเด็กและเยาวชน
ใช่ ใช่
ไม่จำเป็นต้องเป็นหลักสูตรถาวรที่มีอยู่ในสถาบันปัญสุขก็ได้
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าใครเข้ามาแล้วเห็นว่าเด็กคนนี้มีเป้าหมาย และเขาจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ก็คือให้
ค่ะ อย่างบางคนอยากเรียน dance เนี่ย มาขอกับเราเราก็ให้ dance ให้ดูเขาก็รำรำได้สวยมาก
ค่ะ
จนเราก็ต้องส่งไปทางลังศรีลังกาไปเรียนต่อไปไปต่อยอดของเขาอะค่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วพี่พี่พี่เพชรบริหารจัดการสถาบันยังไง โครงสร้างการบริหารมันเป็นยังไงคะเป็นรูปเหมือนมูลนิธิหรือองค์กรไม่แสวงกำไร หรือว่าตั้งขึ้นมาหลวมๆด้วยจิตอาสาหรือยังไงคะ
เออ ตอนแรกเราตั้งขึ้นมาหลวมๆด้วยจิตอาสาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเมื่อสองปีที่แล้วเราตั้งขึ้นมา
คือพี่เพชรเคยเล่าเหมือนกับว่าใครไปสมมุติว่าหนิงไปอยากเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มีในสถาบันปัญสุขแล้วเรียนฟรีใช่ไหมคะแต่หนิงอ่ะขอทำบุญร่วมด้วย
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
ก็ทำบุญแล้วพี่เพชรก็เอาส่วนที่มันเป็นส่วนเกินที่ไม่จำเป็นต้องใช้ในเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าเครื่องดื่มขนมเนี่ยเอาไปทำบุญ
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ตอนแรกเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนแรกที่เราทำเราก็ทำหลวมๆแล้วเราก็ใครเข้ามาเราต้องการให้เข้ามาได้รับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของความสุขความสุขอะไรเงี้ยอันนี้ที่เราคิดว่า
ค่ะ
พี่เป็นคนที่ชอบความสุขเป็นพวกสุขนิยมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในที่สุดเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าคนก็เข้ามาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งกทมค่ะสำนักศิลปวัฒนธรรมนะคะ กีฬาและท่องเที่ยวของกทมเขาเห็นเขาก็เลยเชิญเราออกไปกระจายความสุขข้างนอก
ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยมีโปรเจกต์ที่จะทำงานร่วมกับกทมปีที่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาก็ไปบรรยายศิลปะแห่งการเขียนที่ห้องสมุดสวนลุม
ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็ได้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 ไป ก่อตั้งก่อตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่น ที่บองมาเช่จะมีมีตลาดบองมาเช่เราก็ไปคุยกับเด็กๆเพื่อให้ความสุขกับเด็กๆอันนี้หนึ่งโครงการ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อีกหนึ่งโครงการ <laughs> ขอเล่านิดนึง
ค่ะ
ชื่อโครงการเพื่อน้องหนูบอกบอกเหมียวเหมียว
วอกวอกเหมียวเหมียว
เนื่องจาก
สิงสารสัตว์
ไม่ค่ะแมวกับหมาเนื่องจากพี่มีความเชื่อว่าตัวเองชาติก่อนเกิดเป็นหมา
ค่ะ
เพราะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์กตัญญูและรู้คุณประเทศชาตินี่
นี่
<laughs> อะไรประมาณนั้น
มันมีที่มา
<laughs> ประมาณนั้น
ไม่ได้เป็นนิมิตจากไหนนะอ่าฮะฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ก็เลยคุยกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็รักหมามากโดยเฉพาะหมาบางแก้วซึ่งเป็นหมาไทยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็รณรงค์ช่วยกันทำโปสการ์ดนะคะอย่างงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเราก็จะเอาโปสการ์ดมาขายทำเสื้อหมาแมวจรจัดแล้วเราก็ไม่หักค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปให้ตามสถานที่ต่างๆแล้วเราจะมีความสุขมากเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปให้หน่วยงานหรือองค์กรใดถ้าเราขับรถไปเราเห็นเคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะนั่งอยู่ข้างทางแล้วก็กินข้าวเหนียว คำหนึ่งแล้วก็ บิด อ่าอะไรนะหมูอะ
ชิ้นเล็กๆแบบประหยัดประหยัด
ชิ้นเล็กๆใส่ปากหมาตัวเองแล้วฝนมันก็ตกหนักเลยก็เลยจอดรถแล้วยื่นเงินให้เขาร้อยบาทคุณเชื่อไหมเขาคุกเข่าแล้วโอ้ยนางฟ้า ขนาดนี้หน้าตาอย่างนี้เขายังเรียกว่านางฟ้าคิดดู
จริงๆพี่เขาบอกควรจะบอกว่าเทวดาไม่ใช่นาง
<laughs> น้ำตาเราเนี่ยนะน้ำตาปิติอ่ะเคยเป็นไหมแบบมันมันแบบเรารู้สึกว่า
เคยเคยค่ะ
เราจะหยุดไม่ได้แล้วเราจะหยุดไม่ได้สังคมนี้ยังต้องการอะไรอีกเยอะมากซึ่งเราไม่ต้องการอะไรเราต้องการที่จะให้กับสังคมถามว่าดิฉันเป็นคนดีไหมก็เป็นคนดีประเภทช้อนก็คือคนแล้วดีนะคะไม่ใช่หรอกค่ะดิฉันก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
ก็อยู่ในเส้นทางที่จะเพียรทำความดี
เออ อยู่ในเพราะว่าใช่ดิฉันพยายามเพียรพยายามทำความดีมากแล้วก็เชื่อว่าความดีนั่นน่ะมันตอบสนองเราตลอดเวลา
อืมอืม ค่ะ
โดยเฉพาะสถาบันปัญสุขเนี่ยซึ่งปีนี้เป็นปีที่สามมันงอกงามมันสวยงามมัน มันมันมีแต่คนเข้ามาแอดเข้ามาเป็นแฟนแล้วก็ใช่
มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็เราก็ตอนนี้ปีหน้าเนี่ยเราเต็มหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
คือคือคอร์สเรียนเราเต็มหมดแล้วในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
เรามีศิลปะแห่งความสุขศิลปะแห่งการพูดศิลปะแห่งแห่งการเขียนศิลปะแห่งการเขียนเราให้พี่อีทไพลินรุงรัตน์นะคะเป็นครูใหญ่
ค่ะ พี่เพชรถามนิดนึง
ค่ะ
ก็ตอนแรกมันเป็นจิตอาสาตอนเริ่มต้นแล้วก็ทุกคนเข้ามาก็เรียนฟรี
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อ่ะฮะ
ไม่มีหลักสูตรยังหาทุนส่งให้เขาได้เรียนตามความฝัน
ใช่ ค่ะ
แล้วสถาบันอยู่ได้ยังไง
คือคือเราทำสำนักพิมพ์ใช่ไหมคะเราเราเอากำไรจากการขายหนังสืออะค่ะที่เราผลิต
ค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนที่ทำงานขายเอาเงินมา
ใช่ค่ะ
ก็ทำไป แต่ส่วนนี้ก็คือแบ่งปัน
ใช่ ใช่ ค่ะและพนักงานของเราเนี่ยก็ยินดีที่จะลดเงินเดือนตัวเองซึ่งน่ารักมากเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เรามีโครงการทุบหรือห้องชั้นสองห้องชั้นสองตอนแรกไม่มีทำอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำเป็นห้องปฏิบัติรวม
อ๋อ
ตามสายของท่านสัตยานารยานโกเอนกา
ค่ะ
ซึ่งพอพูดแค่นี้ค่ะ ก็คือทุกคนก็ยกมือยกมือยกมือค่ะยกมือช่วยแล้วก็
ทุกคนก็มีกัลยาณมิตรมาช่วยอ๋อ
คือเราเชื่อด้วยด้วยด้วยใจด้วยใจของเราเลยค่ะว่าถ้าเราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยคุณหนิงและทุกวันนี้เราก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นคนกินอะไรเยอะแยะเนาะแล้วเราก็ถือศีลห้านะคะตอนแรกถือศีลแปดแปดเปื้อนไม่ใช่นะคะ
<laughs>
คือถือศีลห้าแล้วก็มีศีลห้าอารักขาจิต เราก็พยายามทำงานตรงนี้แล้วก็อยากจะทำงานเพื่อถวายกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าเรารักพระองค์ท่าน
ค่ะ
คือเราทำเรารู้สึกเลยว่าเราทำได้น้อยมากขณะนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เราเป็นแค่กำลังเล็กๆของประเทศนี้
ค่ะ
ที่เราอยากจะขับเคลื่อนชีวิตของทุกๆคนถ้าคุณไปเห็นทีมงานนะคะอาหารเนี่ยที่จัดมาให้ฟรีเนี่ยเป็นอาหารที่เหมือนมาจากสวรรค์เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อร่อยมากวันหลังคุณหนิงต้องไปนะคะ
ค่ะ
อร่อยมากๆแล้วก็ทุกคนไปก็ชอบแล้วพอชอบปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดคอร์สทำอาหารกันเล่นๆนะคะทำขนมต้มแดงต้มขาวทำขนมจีนซาวน้ำ
ค่ะค่ะ คือมันก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง
จนกระทั่งสถาบันปัญสุข ถึงแม้ว่าจะมีอายุเพียงแค่ สาม ปี คุณผู้ชม แต่ว่า
ค่ะ
เติบโต
ใช่
งดงาม แล้วก็มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
มีกัลยาณมิตรเข้ามาสนับสนุนค้ำจุน
ใช่
เพื่อที่จะให้เผยแพร่เรื่องราวดีๆ
ใช่ อืม
ออกไปสู่สังคมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาโครงการใหญ่ที่จะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ พี่เพชรลุกขึ้นมารณรงค์ ดูชุดก็รู้นะคะ ลุกขึ้นมารณรงค์ให้อนุรักษ์ความเป็นไทยแบบเท่ๆกัน ช่วงหน้ากลับมาฟังค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ อยู่กับดรเพชรค่ะ ดรเพชรยุพาบูรณ์สิริจรุงรัตน์ ซึ่งได้เห็นไปแล้วฟังไปแล้วว่าแรงบันดาลใจในการทำงานเพื่อตอบแทนแผ่นดิน ตอบแทนสังคม มีความเป็นมาอย่างไร รวมไปถึงรู้จักสถาบันปัญญ์สุขแล้วนะคะ ช่วงนี้มาหาแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์ความเป็นไทยโดยเฉพาะภาษาไทยกันค่ะพี่เพชร
ค่ะ
ในอาชีพพี่เพชรอยู่กับภาษามาโดยตลอด มีอาชีพเกี่ยวกับการใช้ภาษาโดยตรง
ใช่ ใช่ค่ะ
จนถึงวันนี้พี่เพชรมองสถานการณ์การใช้ภาษาไทยของคนไทยยังไงฮะ
เรามองว่าภาษามันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะ สมัยก่อนเนี่ย สมัยยุคพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ย ภาษาไทยก็คล้ายๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็พัฒนาไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ซึ่งสมัยนี้เนี่ย
ค่ะ
คุณก็ใช้ภาษาที่มันแสลงเยอะเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ
อินิอนะอะไรมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร อะไรเงี้ยนะคะ
อ่าค่ะนะครัชอย่างเงี้ย
ซึ่ง นักครัส ซึ่งเราก็คิดว่าจริงๆแล้วพี่เนี่ยเป็นคนที่มาจากทางเหนือนะคะ แล้วก็
ค่ะ
พ่อแม่ก็ชอบใช้ภาษาไทยตั้งแต่เด็กๆ และแม่ก็จบป สี่ ไม่มีเส้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราษฎรเต็มขั้น เพียงแต่ว่าแม่ก็ชอบอ่านภาษาไทย และแม่ก็ใช้ภาษาไทยผิดๆ และความจริงเนี่ย การที่แม่ใช้ภาษาไทยผิดๆ มันมาทับซ้อนกับวัยรุ่นสมัยนี้เลย
ค่ะ
เราก็เลยไม่ได้รังเกียจ เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็อาจจะเป็นการพัฒนาไปอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกๆคนได้รับรู้ คนไทยทุกๆคนได้รับรู้ก็คือ เรามีความรักในภาษาไทยเหลือเกิน
อืม
เราอยากจะให้คนไทยใช้ภาษาไทยกันอย่างถูกต้อง ออกอักขระวิธี
ค่ะ
วจีวิภาค วยากสัมพันธ์ ฉันทรักษ์ ให้มันถูกต้องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่จริงเนี่ย มันยังมีภาษาไทยมันมีความสวยงามมากเลยนะ
ค่ะค่ะ
อย่างคุณวินเดียววาลินเนี่ยก็ยังเคยพูดเลยว่าภาษาไทยเนี่ยทำไมคน นวนิยายไทยถึงเป็นที่นิยม
และทำไมอมตะ
ใช่ เพราะว่าแค่ร้อยคำภาษาไทยเนี่ยมันก็สวยงามนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยโครงฉันกาบกรเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ฉันเนี่ยมันสวยมากมันเป็นอมตะเหมือนฉันของนายชิตบุรทัศน์
ค่ะ
เรื่องสามัคคีเพศคำฉันนะเนาะ
ค่ะ
เอ่อมันเป็นแรปได้เลยนะคะ มันอิทิสังฉันเคยได้ยินหรือเปล่าคะที่วัสการพราหมณ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กับพระเจ้าอาชาตศัตรูหลอกหลอกกษัตริย์ลิชวีอะค่ะ
ค่ะ
ว่าโกรธกันก็คือเอออุเมนะมึงชี้ช่างกระไรทุทาสสถุนชนิชไหนก็มาเป็นศึกไปถึงแล้วมึงก็ยังไม่ทันจะเห็นจะน้อยจะมากจะยากเย็นประกันไรอวดฉลาดและข้าแถลงพระใจขยัดขยันไม่ทันอะไรก็หมิ่นกูลองฟังมันเป็นแรปไหม
นี่พอใส่พอใส่ทำนองว่าเป็นแรปเลย
เออก้นกระกากวัดขมังธนูบหอนจะเห็นทวัตที่ปูศิลาถอยไพ่ผู้กุตัวจะไปแผ่นพิธีปฏิบัติเองกันกูก็เอกรมรงสันวิจารณ์ทวนประกวนจะทัดจะทานคำ
เพราะนี่คือการใช้จังหวะจะโคนเสียงหนักเสียงเบาคารุละหุ
อ่า คารุละหุคารุละหุคารุละหุใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มันเลยเป็นมันเลยเป็นศิลปะและชั้นเชิงของภาษาไทยแต่คนรุ่นนี้น้อยมากที่จะได้แบบนี้นะพี่เพชร
อ่า ค่ะ ค่ะ <laughs> จริงๆแล้วมีนะคะเอ่อพวกที่เขาทำเพลงแรปเนี่ยเชื่อว่าเขาอ่านสิ่งนี้เพราะว่าเคยเคยคุยกันเคยสัมภาษณ์เขาชอบกระทั่งพระทางเหนือสวด
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
มันก็จะมันมันก็จะใช้มันนี่คือภาษาไทยที่มันเป็นสิ่งที่งามเป็นรากเหง้า
ค่ะ
เราก็เลยผลิตหนังสือที่มันเกี่ยวข้องกับภาษาไทยทั้งหมดออกมาซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากคนอ่านเราก็สงสัยตอนแรกกลัวมากค่ะกลัวว่าขายไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
กลัวว่าคนไทยจะมองข้ามเนื่องจากมันจะเข้าสู่อาเซียน
อืม
แต่เราก็อยากจะให้คนต่างชาตินะที่เขาอยู่ที่เขาเป็นคนอาเซียน
ค่ะ ค่ะ
มาเรียนรู้ภาษาไทยกัน
ค่ะ อย่างทางไทย อันนี้ก็ก็เกี่ยวกับเรื่องไทยๆ
อ่าใช่ค่ะ
เล่มนี้ชอบมาก
ค่ะ
ยารัก
ภาษาไทยค่ะอันนี้ก็คือ
ภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ
สี่สิบเก้า นักเขียนกวีนักธุรกิจมารณรงค์กันพูดถึงเรื่องการใช้ภาษาไทยที่เขารักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอีกหลายๆเล่มเป็นเกี่ยวกับภาษาไทย
และอย่าง ใช่อย่างเล่ม เล่มนี้ก็คือภาษาไทยอย่างไรก็รักในเขียนขึ้นในวันที่สมเด็จพระเทพท่านหกสิบพระชันษานะคะ
ค่ะ
เขียนด้วยความรักนะคะแล้วก็พิสมัยในเขียนนี่ก็เป็นหนังสือที่แนะนำในเรื่องการเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนเล่มนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราทำวิจัยมานะคะ
ค่ะ
Social Intelligence ใช่
สามเหลี่ยมหรือจะเทียบแปดคม
แปดคมแปดคมหรือจะเทียบกลมดิกถ้าเป็นทางเหนือเขาจะเรียกว่าสามเหลี่ยมบัดเต้าแปดคมแปดคมบัดเต้ามนแกวด
หรือจะเทียบกลมดิก จะมนแควก
คือมนแกวดก็คือกลมดิกใช่ค่ะแล้วก็
<laughs> กลมดิก แล้วก็ชัยชนะในพูด
ชนะชัยในพูดค่ะ
ชนะชัยในพูด
ก็พูดภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะส่วนเล่มนี้อาจจะออกฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะคะแต่ว่าข้างในเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ทำเป็นโครงกลอนเพื่อให้คนอ่านเนี่ย ได้รู้ภาษาไทยไปด้วยและได้รู้ทฤษฎีฝรั่งไปในตัว
จริงๆมันเป็นงานวิจัยทำปริญญาเอกของพี่เพชรหลักการพัฒนาความฉลาดทางสังคมเป็นออกวิชาการด้วยแต่พอร้อยเรียงแล้วก็เสริมในเรื่องของภาษาเข้าไปก็แปลว่าคนอ่านได้เรียนรู้เรื่องภาษาไปด้วย
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ
พี่เพชรเวลาทำหนังสือเกี่ยวกับภาษาเนี่ยพี่เพชรไปเติมเต็มช่องว่างยังไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานึกถึงภาษาไทยในสื่อสิ่งพิมพ์
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าเป็นตำราไปเลย
อือฮึ
แล้วบางทีก็จะเป็นสื่ออื่นๆไปเลย พี่เพชรมาเติมเต็มยังไง
อืม
มันอ่านแล้วสนุกหรือว่าพี่เพชรต้องการให้เป็นวิชาการหรือว่าแรงบันดาลใจหรือยังไงคะ
คือ คือมันเกิดจากเราเป็นอันนั้นแหละมาจากทางเหนือแล้วคนเหนือนี่จะพูดเป็นเขาเรียกเป็นอู้เป็นคาบเป็นเครือนะคะ
ค่ะ
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอ่านเราทำข้อสอบตั้งแต่เด็กๆแล้วดิฉันเชื่อว่าคนไทยต้องท่องค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาขยานอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราท่องเราจะมีคลังคำเหมือนกันพี่ก็จะท่องและมีคลังคำเมื่อเวลาเรามีคลังคำเนี่ยเวลาเราอ่านเราทำอะไรเราจะสอดเข้าไปด้วยอะไรนะเขาเรียกถ้อยคำสำนวนที่มันเป็นภาษาไทยอย่างเราจะสอบถ้าพี่จะสอบวิชา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Social Intelligence หรือวิชาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมันมีภาษาอังกฤษเยอะมากซึ่งซึ่งเยอะมากแต่เวลาเราสอดแทรกภาษาไทยเนี่ยมันจะเหมือนน้ำไหลและเวลาเราเขียนเราก็ร้อยออกมาเราไม่ต้องเขียนเป็นน้ำไหลนั้นเราเขียนไปให้เต็มที่เวลาเราทำข้อสอบใช่ไหมคะแต่เรากรองเอาที่มันร้อยกรองกันแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ แล้วกลายเป็นเทคนิคการจำ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จะจำง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้น
ใช่ ถูกต้องอย่างอย่างยาอย่างภาษาไทยอย่างไรก็รักเล่มเล่มสีม่วงเนี่ยนะคะเป็นร้อยกรองทั้งหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เล่าถึงเรื่องการใช้ภาษาไทยตั้งแต่สระภาษาไทยมียี่สิบเอ็ดตัวยี่สิบเอ็ดเสียงนะคะ
พี่เพชรแต่งเองหมดเลย
คำเป็นคำตายใช่ อย่าง
โอ้โห
อันคำเป็นออกเสียงได้สะดวกคำตายพวกออกเสียงสำเนียงสั้นอันคำเป็นสะกดห้ามาตราพันจำให้มั่นจงหมั่นชมเชยดาว
อืม
กับอำไอไอเอาเข้าสัมผัสอันคำตายจักพบวัดหัดหาข่าวคำตายสั้นคำเป็นเล่นเสียงยาวจำไว้คราวอับจนช่วยพ้นเอ่ย
นี่แค่บทเดียวนะจากในเล่มนี้
ถูกต้องคำเป็นคำตาย
แต่ว่าเรื่องคำเป็นคำตายก็จะทำให้เราสามารถจำได้และเข้าใจว่าคำเป็นคืออะไรคำตายคืออะไร
ใช่แล้วมันน่ารักอืมค่ะค่ะ
แบบนี้แปลว่าจริงๆแล้วมันก็กึ่งวิชาการ แต่ว่ามีลีลาสำนวนโวหารเป็นเอกลักษณ์ของตัวพี่เพชรเอง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเสียงตอบรับเป็นยังไงคะ เวลาเขียนหนังสือเกี่ยวกับภาษาไทย
โอ้โห คือเล่มนั้นน่ะพิมพ์ครั้งที่สองภายในเวลาหนึ่งเดือนค่ะ
ค่ะ
ตอนที่เราเอาวางน่ะนะคะแล้วก็อย่างเล่มเอ่อเล่มนี้นะคะยารักภาษาไทยแล้วก็พิมพ์ซ้ำซึ่ง
ค่ะ นี่ติดอันดับขายดี
ใช่ติดติด bestseller นะคะทางไทยนี่เราก็ทำแล้วเราก็
ค่ะ
เดินทางไปทั่วประเทศไทยเพื่อไปสอนเด็กทั่วประเทศไทยให้ฟังว่าไม่ใช่เฉพาะภาษาไทยนะคุณความเป็นไทยเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
ดิฉันใส่โจงกระเบนมาเนี่ยสบายมากมันหลวมอ่ะมันใส่สบายมันคือความเป็นไทยเข้าใจไหมคะอยากเข้าห้องน้ำจะอะไรก็ได้แล้วก็ผู้หญิงไทยสวยไหมคะ
สวยค่ะ
อาหารไทยสวยไหมคะเออ
อาหารไทยอร่อยค่ะ
มวยไทยอ่ะศิลปวัฒนธรรมไทยอะไรต่างๆแล้วเราจะให้คนอื่นเนี่ยซึ่งไม่ใช่คนไทยมามาเก็บเกี่ยวไปในประเทศเขาหรือ
ค่ะค่ะ แปลว่าพี่เพชรพยายามจะสื่อสารเรื่องเกี่ยวกับความเป็นไทยในองค์รวม
ใช่ ทั้งหมด ใช่ค่ะใช่
โดยมีภาษาไทยเป็นหนึ่งแล้วก็เป็นแกน
เป็นสื่อ ค่ะ ใช่
ส่วนอื่นๆ วิถีชีวิตความเชื่อวัฒนธรรมการแต่งกาย
อืม
หรือว่า
ค่ะ
อาหารการกินอะไรต่างๆ
อืม
นี่คือก็เสริมไปด้วย
ค่ะ ใช
แต่พยายามที่จะถ่ายทอดเรื่องความเป็นไทยทั้งหมดเป็นองค์รวม
่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพี่เพชรถ่ายทอดยังไง เห็นบอกว่ามีกิจกรรมแบบที่อย่างเงี้ยเวลาไปสอนเด็กๆ
ก็ ค่ะ เราก็จะสอนแบบอุ้ยเด็ก ดิฉันเป็นเด็กคนที่เด็กสนุกหัวเราะฮากลิ้งคือเราจะต้องพยายามทำเป็นเพื่อนเขาก่อนเหมือนเหมือนอย่างคลิปคลิปแรกๆที่ออกมานะคะอันนั้นก็คือเราจะพยายามเข้าถึงวัยรุ่นให้มากที่สุด
สนุกมาก ค่ะ ปล่อยมุกกระจาย <laughs> ใช่ใช่ ค่ะ
เด็กก็จะถามว่าเฮ้ยครูครูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็บอกว่าครูเป็นใครไม่สำคัญแต่ครูถูกสั่งตรงมาจากเกาหลีภาษาไทยเนี่ยมันพูดได้ครูชื่ออะไรล่ะยืนจองคานเห็นไหมภาษาไทยเวลาเราพูดเนี่ยมันก็เด็กก็จะอ้าแล้วเธอบอกว่าส่วนเธอยืนเลยมึนมันก็ยิ่งงงไปใหญ่เด็กก็จะติดเราจะต้องทำให้เด็กติดเราภายในห้านาที
อืม ก่อนที่จะใส่ข้อมูลลงไป
ก่อนที่เขาก่อนที่เราจะป้อนว่า
อืม
ความเป็นไทยมันยิ่งใหญ่แค่ไหน
ค่ะ
ต่อให้อาเซียนเข้ามายังไงคุณก็ต้องคีปความเป็นไทยไว้
ค่ะ
อย่างอย่างมั่นคงในจิตใจของคุณ
ค่ะ พี่เพชรสอดแทรกเรื่องเกี่ยวกับความเป็นไทยลงไปในหลักสูตรและกิจกรรมที่สถาบันปัญญ์สุขด้วยไหมคะ
ทุกทุกอัน
หรือว่านี่คือโครงการต่างหาก
ไม่ค่ะสอดแทรกเข้าไปทุกอย่างจนกระทั่งเราก็ไปคุยกับกระทรวงวัฒนธรรมนะคะซึ่งเขาก็ยินดีมากที่จะให้เราไปเผยแพร่ต่อ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราทำงานหนักมากตรงนี้เราเหนื่อยมากแล้วเราก็รู้สึกว่าผลที่มันตอบแทนเรามาเนี่ยมันเป็นความยิ่งใหญ่
อืม
ที่สุดทั้งทีมงานของเราและคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่ทำ artwork ให้เรานะคะทีมงานประชาสัมพันธ์อะไรก็ตามเนี่ยเรารู้สึกว่า มันใกล้เข้ามาแล้วเขาบอกว่ามนุษย์เมื่อใกล้เข้ามาแล้วอาจจะตายแต่ดิฉันคิดว่าดิฉันจะต่อยอดเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันอิ่มอ่ะ
อืม ค่ะ
คุณหนิงมันรู้สึกพี่รู้สึกว่าโอ้โหชีวิตนี้
ค่ะ มันหัวใจพองโต
เราทำมา สามสิบกว่าปีที่เรามุ่งมั่นเพียรพยายามที่จะบอกทุกคนว่าความงามของกวีไทยเนี่ย มันมีสระนะมันมีวรรณยุกต์มันพูดแบบอย่างยิ่งภาษาเหนือเนี่ยเนาะมันแบบ
ค่ะ
มันมันงามมากมันแค่แบบดีดนิ้วเนี่ยมันก็ ใช่แล้วใช่เลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพียรพยายามทำมา เริ่มผลิดอกออกผลแล้วก็กระตุ้นให้คนหันมาอนุรักษ์ความเป็นไทยโดยเฉพาะภาษาไทยมากขึ้น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
พี่เพชรจะบอกคนที่บอกว่า ก็เวลาพูดเรื่องภาษาไทยก็ไปเรียนในโรงเรียนก็พอ
อือฮึ
ทำไมเราจะต้องมาเพิ่มเติมอะไรข้างนอกแบบนี้ และอีกเรื่องนึงสมมุติพี่เพชรต้องไปเอ่ออธิบายความกับคนที่คิดว่าพูดเรื่องภาษาไทยอะไรอนุรักษ์อะไรเนี่ยเชยเบื่อ
อือฮึ
พี่เพชรจะให้เขาเปลี่ยนทัศนคติและค่านิยมเกี่ยวกับการพูดเรื่องการอนุรักษ์ความเป็นไทยยังไง
ค่ะ
มันเท่ได้ยังไง
คือในฐานะ ในฐานะที่เราเนี่ยไม่ใช่เสมอต้นเสมอปลายเราเสมอรากเสมอคนนะคะ เราก็จะบอกว่าภาษาไทยคือหัวใจของทุกวิชานะลูกเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยใช้ภาษาไทยเป็นหลักเป็นแกนกลางในการสื่อทุกอย่างนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งมาเมืองไทยยังอยากพูดภาษาไทยฝรั่งมาเมืองไทยกลายเป็นฝรั่งพูดภาษาไทยได้ชัดกว่าคนไทยแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่คนไทยควรจะอนุรักษ์ภาษาไทยก็คือมันเป็นภาษารากเหง้าเป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม
ค่ะ ค่ะ
ที่หล่อหลอมมาจากตั้งแต่เขมรนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราเราก็ไปเอาของเขามาใช่ไหมคะนิดหน่อยแล้วเราก็มาปรับ
ค่ะ
กว่าที่มันจะปรับได้กว่าที่มันจะเป็นวรรณยุกต์ที่ไม่มีเลยในประเทศในในไหนในโลกนี้กว่าที่มันจะเป็นสระยี่สิบเอ็ดตัวยี่สิบเอ็ดรูปยี่สิบเอ็ดเสียงเนี่ยซึ่งมันงามมากสระในภาษาไทยเนี่ยคุณใช้ออกกำลังกายได้เลยนะคะอาอาอีอีอูอูเอเออะไรเงี้ยมันมันใช้
ในโลกนี้ ค่ะ ค่ะค่ะ
voice ได้เลย
ค่ะ
แล้วภาษาไทยเนี่ยมันมีความงามนะคะ
อืม
ความงามอย่างชนิดที่ว่าต้องบรรยายกัน สักหนึ่งอาทิตย์
อืม
คุณถึงจะรู้ในแง่มุมเชิงลึกเชิงลึกนะคะและถ้าคุณมีภาษาไทยไว้กับตัวมันเป็นเสน่ห์
ค่ะ
เสน่ห์ที่ ดิฉันเชื่อว่าโลกนี้ไม่มี
ไปไหนคนก็ประทับใจ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะว่านี่คือสุดยอดของความเป็นไทย
คน ใช่ใช่
ถ้าคนไทยมัวแต่ห่วงพัฒนาตัวเองในด้านอื่น จนลืมรากเหง้า
อือฮึ
แล้วก็สิ่งที่เป็นแก่นของชีวิตอย่างภาษา
ใช่ ใช่
ภาษาไทย
ค่ะใช่
ก็คงจะพัฒนาเรื่องอื่นๆไปได้ไม่ถึงไหนเพราะว่านี่คือนี่คือจิตวิญญาณ
อืม ถูกต้อง
นี่คือรากเหง้าของเรานะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้ามาทิ้งท้ายกันกับพี่เพชรค่ะ กลับมาช่วงสุดท้าย พี่เพชรเป้าหมายที่สูงสุดในชีวิตพี่เพชรคืออะไร
จริงๆแล้วเป้าหมายที่สูงสุดก็คือได้เป็นคนอยู่กับหนังสืออยู่กับความเป็นไทยอยู่กับภาษาไทยแต่ว่าที่สุดของมนุษย์เนี่ยก็คือ ตอนนี้พอเราเริ่มอายุเยอะขึ้นเราก็นึกถึงว่าเราก็พอมีพอใช้เราก็อยากจะให้เราก็อยากจะทำงานเพื่อพระธรรมและสังคมแล้วก็เลยถวายชีวิตให้กับพระธรรมและสังคมทั้งหมดทั้งมวลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเราก็มีการวิปัสสนา เออนั่งสมาธิวิปัสสนาสอนให้คนให้เด็กอยากให้เด็กวัยรุ่นสมัยนี้รู้ว่าสิ่งที่แกทำน่ะป้าทำมาหมดแล้วอย่าไปทำเลยเพราะว่าถามว่าเราเสียดายไหมชีวิตที่ผ่านมาก็ไม่ได้เสียดายนะคะใช้ชีวิตมาอย่างโชคชนโชคเลือดมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ต่อจากนี้ไปเราก็ตั้งใจและปวารณาตัวที่จะรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันเป็นที่รักของเราและก็อีกพระองค์หนึ่งที่เรารักมากคือสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดานะคะแล้วก็ดิฉันรักพี่รักพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะคะพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทำห้องสมุดถวายท่านที่สถาบันปัญสุขใครอยากจะไปชมไปเที่ยวไปเล่นกินกาแฟดื่มน้ำชาอะไรเงี้ยเราก็เชิญนะคะเชิญแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ย ได้มองเห็นคุณค่าของความเป็นไทยนะคะว่าขนาดเราเนี่ย มีพ่อเป็นคนจีนแล้วก็มีแม่เป็นคนไทยซึ่งพ่อก็จะปลูกฝังเราตั้งแต่เด็กๆว่า เอ่อจะถามพ่อเสมอว่าพ่อถ้าหนูโตขึ้นหนูมีตังเนี่ยพ่ออยากได้อะไรจะซื้อให้พ่อบอกว่าเพียงแค่เลือทดแทนบุญคุณแผ่นดินไทยเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ว่ามีความสุขที่สุดในชีวิตแล้ว
โอ้โห
ซึ่งเรารู้สึกว่าพ่อคือบุคคลตัวอย่างที่ดีที่สุดของเรา
ค่ะ
พ่อไม่เคยไปไหนไกลจาก พื้นดินที่พ่ออยู่คือพ่อก็จะทำสวนปลูกต้นไม้อยู่แบบอยู่แบบพ่อ
ค่ะ
ที่อยู่แบบพอเพียง ซึ่งพ่อก็ไม่เคยขอร้องขอเงินจากเราแม่ก็ไม่เคยขอ เพราะฉะนั้น
นี่คือต้นแบบ
ใช่ค่ะ
ของการใช้ชีวิตพี่เพชร
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้พ่อกับแม่ก็คือ อันนี้ก็คือพ่อกับแม่เราได้และได้ความกตัญญูเพราะทุกครั้งที่เราทำอะไรลงไป เราก็จะขอส่วนบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้พ่อแม่ของข้าพเจ้าในภพชาตินี้คือพ่อกับแม่ แต่นอกเหนือจากสิ่งอื่นใด เรามีความปรารถนาดีเหลือเกินที่จะให้คนไทยรุ่นใหม่ หรือว่าคนไทยที่ ยังคงมองเห็นคุณค่าของความงามของต่างชาติ กลับมาดูเถอะค่ะกลับมาดูประเทศไทยของเราซึ่งกำลังจะถูกคนอื่นฉกฉวยไปนะคะ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต เห็นดิฉันเป็นคนตลกสนุกสนานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตัวเองรู้สึกและรักที่สุดแล้วก็จะไม่โกหกใครเลยนะคะ ก็คือความรักในความเป็นไทย
ค่ะ
ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในหัวใจ และเชื่อว่าคุณหนิงก็มีไม่น้อยไปกว่ากัน ใช่ไหมคะ
ค่ะ วันนี้เชื่อว่าคงจะได้แรงบันดาลใจจากพี่เพชรผ่านทางรายการของเราไปถึงท่านผู้ชมเยอะเลยนะคะและพี่เพชรไม่ได้มามือเปล่าด้วยค่ะ
อืม
นำเอาหนังสือที่เมื่อสักครู่นี้เราเห็นอยู่ในรายการนะคะมาฝากท่านผู้ชมรายการของเราทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกัน หนึ่ง ชุดประกอบไปด้วยหนังสือที่มีคุณค่าผลงานของพี่เพชรเจ็ดเล่มด้วยกันนะคะแต่ว่าคราวนี้ขอเป็นท่านผู้ชมที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าคุณครูที่สอนอยู่โรงเรียนใดก็ตามนะคะโพสต์เข้ามาในแฟนเพจของเราใน Facebook ค่ะ Lightning Talk ว่าท่านได้ข้อคิดและแรงบันดาลใจอะไรจากรายการในตอนนี้ทางรายการจะจัดส่งให้ไปถึงโรงเรียนเลยนะคะเหมาะที่จะเข้าไปอยู่ในห้องสมุดแล้วก็ให้เด็กๆและเยาวชนได้เรียนรู้เรื่องความรักภาษาไทยแล้วก็พัฒนาต่อยอดกันออกไปนะคะห้าชุดชุดละเจ็ดเล่มด้วยกันค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เพชรมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ
ค่ะยินดี
ขอให้พี่เพชรมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรง
สาธุค่ะ
จากปณิธานที่สุดยอดยอดเยี่ยมเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจในสังคมไทยในเวลานี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้งสองคนลาไปก่อนค่ะดรเพชรยุพา บูรณ์สิริจรุงรัตน์และดิฉันนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ